สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มากลับมาอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลักร้อยแม่นๆกลับมาผงาดอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้มาเสริมสวยพ่อแม่พี่น้อง เสริมเสน่ห์เสริมบารมีเนาะขอให้เขาขอให้ปังลาวพัฒนาและรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ทันถึงคิวมาดามดอกว่านั่งรอคิวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเสริมสวยมาเสริมสวยมื้อนี้เอาความปังกลับขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ความปังและความสาวกลับมาเนาะค่ะก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา เพราะว่าเลขมีที่มาเข้าไปเต็มเต็มจับคู่ให้แม่นสุดๆเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ8228ถือว่าเข้าว่าผ่านเพราะว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะเพราะว่าให้ไปกลับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเอาชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะมื้อนี้จะออกสายแน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องค่าเสริมสวยเนาะค่ะเนาะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นเลขมีที่มาเป็นจังใดบาทนี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดบาทนี้พ่อแม่พี่น้องถามคำนี้อีกคือเก่าละค่ะ เพราะว่ามาดามพูดตลอดเนาะเลขมีที่มาเขาหลุดยากตัวรูดเขา เดินดีมาตลอดเนาะ หลักร้อยกลับมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง หลักร้อยเลขมีที่มากลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว มีไผใดไผตามบ่เนาะเพราะว่ามาดามก็ลงให้ก่อน1วันอยู่เนาะก่อนรัฐบาลลาวจะออก เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลักร้อยกลับมาผงาดอีกแล้วค่ะ ของเลขมีที่มา เข้าไปที่8เนาะ จับคู่ให้แม่นมากเข้าตัวเน้นตัวเจาะ82เพราะว่าให้ไปกลับ ว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องหมานบ่หมานบ่ผู้ใดหมานคอมเมนต์มา มาดามว่าอยู่ถ้าตามไผละตามผู้นั้นเด้อเฮาสิได้เนาะ คันเฮาตามผู้นั้นโดดใส่ผู้นี้ อาจ เห็นของคนนั้นออกคนนี้ไปแล้วก็ตามโดดกลับไปโดดกลับมาบ่ทันเพิ่นซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอโดดไปหาผู้นั้นกลับมาออกผู้นี้ ถ้าตามของใครตามไปเลยเนาะ อย่างที่ FC บอกว่า ตามของมาดามนี่ละสิกล้าหลุดเพราะ10งวดอยู่บ่ว่าซั่นหลุด3งวดแล้วค่ะ <laughs> ใกล้สิถึง10งวดแล้วเด้อ FC ที่รักขาใกล้สิถึง โอ้ยเว้าเป็นตาฮักเนาะ สิหลุดเพราะ10งวดอยู่บ่พะนะ มาสร้างว่าโอ้ยเนาะอย่าว่าหลุดเถอะเนาะแม่นบ่เล็ดตน FC ผู้เพิ่นให้กำลังใจเนาะมาดามเอ้ยของเจ้าหลักร้อยเจ้าก็กิ้งคุลุคุลุอยู่ละบ่ขึ้นบ่เกินนะแต่เล็ดตนคักเนาะพ่อแม่พี่น้องมันมี FC ให้กำลังใจหลายหลายหลักสิบของมาดามแหม โอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะเว้าเรื่องของมาดามกันเด้อเพราะว่า มันเกี่ยวพันกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าของเลขมีที่มาเนี่ย ถือว่าเดินดีนะอาทิตย์นี้เริ่มเดินอีกแล้วนะคะวันจันทร์เนาะ ไอ้เบิ่งประวัติก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามา ประวัติของเลขมีที่มานะคะเดือนที่ผ่านมา ตัวรูดหลุดไป3งวดเนาะค่ะเนาะ เดือนที่ผ่านมาเด้อค่ะ1อาทิตย์1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์4อาทิตย์อาทิตย์ที่5ค่ะนี่ อาทิตย์ที่5กำลังเดินอีกแล้วเข้าไปแล้วค่ะ ต้นอาทิตย์เนาะค่ะเดือนนี้ก็อาทิตย์นี้ก็เข้าไป72ต้นอาทิตย์แล้วก็มาเข้าแต่ตัวรูดเนาะเพิ่นเข้าตัวเน้นบ่เบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ติดตามเพิ่นเบิ่งดูเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะ72เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะ72เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับนะคะแต่ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นอย่าลืมว่าติดไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปกลับไว้เนาะอย่างงวดนี้เข้าไป56ตรงๆนะ56ตรงๆนะคะ แล้วงวดนี้ก็เข้าตัวเบิ้ลเบิ้ลก็ติดไว้นำแน่ล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่หลายหางดอกถ้าเปรียบเทียบแล้ว ผู้ลังท่านลังคนเพิ่นแฮงให้12 13หางเนาะ เน้นไปแต่ละเทื่อ10เป็น7หาง8หางพู้นน่ะอันนี้เน้นแค่4หางค่ะ ตลอดค่ะคงที่ ยืนยงคงกระพันเนาะค่ะเนาะ ยืนยงคงกระพันเน้นให้แค่4หาง รวมทั้งหมดก็เป็น8หางกับตัวเบิ้ลไม่ต้องกลับ ให้จังซี่มาตลอด แล้วก็ ซื่อตรงตัวหน้าที่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องใส่คำว่าซื่อตรงต่อหน้าที่เพราะว่าไม่ให้เกิน6หาง แล้วก็เน้นให้4หางหรือ3หางแค่นั้น ปาดเอา จัดไปถ้าผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้ เบิ่งประวัติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งประวัติเพิ่น หลักร้อยกลับมาแล้วนะคะหลังจากที่หลุดไป หลายงวดเนาะ ตั้งแต่คนจับตามองเนาะ FC จับตามองหลักร้อยของเลขมีที่มาหลุดไปพ่อแม่พี่น้องพ่อเพิ่นเผลอปุ๊บเข้าแล้วหลักร้อย มี FC บอกว่าขอหลักร้อยแม่นๆหน่อยว่าซั่นจับตามองเด้อบาทนี้เด้อ แล้วของเพิ่นหลักร้อยและหลักหน่วยเนาะ ให้ว่าหลักร้อยก็หลักหน่วยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อย่างงวดนี้เข้าไปหลักร้อยแล้วก็มาหลักหน่วย แล้วก็ที่เพิ่นเข้ามาตลอดนี่มัน ชอบไปหลักหน่วยได้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ หลักหน่วยบน1นะคะงวดก่อนหน้านั้น ดีใจ เบิ่งสักก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าฝ่าว่าเนาะจะได้เอาไว้เป็นแนวทางหาหลักสิบแม่นๆ <laughs> คันเว้าเรื่องหลักสิบแม่นๆมาดามก็คิดพ้อของเจ้าของแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปาดเข้ามา8งวด9งวดเนาะ11งวดหลุดไปแค่ บ่กี่งวดเนาะเข้าตั้ง8งวดเนาะ จังใดจังว่าพ่อมาขึ้นเวทีเลย ยิ่งคุลุนคุลุนลง3งวดแล้วแม่พ่อแม่พี่น้อง2งวดติดแล้วแม่ แล้วงวดนี้เห็นไหมหลักหน่วยของเขาก็มานะคะ6นะ มาเบิ่งหลักหน่วยกันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หลักหน่วยกับหลัก ร้อยเด้อ นี่เข้าไปทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยนะคะ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย นี่แหละคันเฮาได้เบิ่งประวัติเฮาก็สิได้รู้แน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เข้าหลักหน่วยนะเห็นบ่ตัวรูดเพิ่นเข้าหลักหน่วยได้พ่อแม่พี่น้อง เอาพอไปหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยพร้อมพ่อแม่พี่น้อง ทำไมมาดามถึงพูดเรื่องหลักหน่วยแม่นบ่ นี่ก็หลักหน่วยนะคะนี่ก็หลักหน่วย เวลาเรารูดนะคะรูด จะได้ง่ายมากขึ้นจะได้จับเป็นหลักหน่วย เนาะ2ตัวเนี่ยเอาไว้หลักหน่วยหาหลักสิบมาใส่เลยค่ะ สมมุติว่า5เนาะก็5 0 5 0 6โอ้0 5 1 5 2 5ไปจังซี่แม่พ่อแม่พี่น้องให้เป็นหลักหน่วยเนาะ ของเขาเข้าแม่นมาก หลักหน่วยและหลักร้อยนะคะ ของ เพราะว่าคันมาหลักร้อยปุ๊บก็เข้าหลักหน่วยทันทีลางเลยได้พ่อแม่พี่น้องเนาะลาวเนาะ ลาวพัฒนา เบิ่งบ่ยากเด้เนาะถ้าสมมุติว่ามาหลักหน่วยหลักร้อย ถ้าเข้าหลักร้อยปุ๊บมาหลักหน่วยทันที รูดเป็นหลักหน่วยไปของเลขมีที่มาเอาบรรยายคักอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่บ่เพิ่นว่าไปขึ้นเวทีบรรยายเป็นจังซี่บ่ฮึ สงสัยสิเป็นลักษณะนี้แหละเนาะเอ้าเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นเลยเนาะค่ะว่า จะเป็นยังไงจะเข้าตัวไหนจะถูกใจ FC หรือเปล่าเนาะค่ะ งวดใหม่ในวันพรุ่งนี้จะออกตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ มาติดตามไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอ ไม่รอช้า เลขมีที่มาให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันที่2วันพุธนะคะ2กับ4 2ตัว6หาง26 27 28 46 47 48เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว4หาง ก็จะมี2 4 6 2 4 7 2 4 8 2 2 4เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะจับตามองตัวเน้นตัวเจาะเลยพ่อแม่พี่น้องเข้าแต่ตัวเน้นตัวเจาะเด้อของเพิ่นเด้อถ้าจับคู่นะเข้าตัวเน้นตัวเจาะนะ26 27 46 47นะคะแล้วก็อย่าลืมติดไว้ในละ2อันบัดสิมาอีกเด้อนี่เนาะ ออก82ไปแล้ว28อาจจะมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เลขมีที่มาคือจังสลาดแท้เจ้าเอามากันไว้ก่อนถ้าสปป.ลาวเห็น บ่กล้าเอามาดอกเนาะ คันสปป.ลาวเห็นว่าเพิ่นดักไว้แล้วเนาะเพิ่นดักไส้ไว้แล้วเด้อนี่คันเป็นปลาไหลลงมาก็เข้าตุ่มเลยเด้อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เอาแคปหน้าจอค่ะ3ตัวเน้น2หาง2 4 6 2 4 7นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ของเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วมาเบิ่งของเพื่อนๆเนี่ยเอาแต่ผู้เพิ่นเขาให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิฟ้าวไปธุระเนาะรัฐบาลไทยก็จะออกมื้อนี้วุ่นวายเด้อค่ะมื้อนี้วุ่นวาย ของเลขล็อกกิ๊กเข้าอีกแล้วนะคะที่มาดามบอกว่าจับคู่แม่นมาก หลุดไปแค่งวดเดียวกลับมาอีกแล้วบอกแล้วเนาะ มี FC โทรมามาดามว่าเอาของเลขล็อกกิ๊กไปเลยค่ะของเพิ่นเดินดีเด้อค่ะเดินดีเด้อค่ะ เพิ่นก็ว่าโอ้ยขอพักไว้ก่อนว่าซั่นเป็นจังใดบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเจ็บหนักบ่เจ็บหนักบ่คันเจ็บหนักไปพักที่ลาวนำ เลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะเด้องวดต่อไปเนาะอ่ะ ของเลขล็อกกิ๊กเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ8228เหมือนกัน ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งบนและล่าง 8228 เข้าตัวเน้นตัวเจาะรอติดตามชมได้มาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าแตกบนล่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่กลับมาแล้วเลขลับนางฟ้า อย่ามองข้ามบาทนี่มาแล้วมาแล้ว พอบอกให้ตื่นตัวหน่อยเข้าตรงๆเลย28บนโอ้28ล่าง11บน คือว่าเอามา3ตัวซะเนาะแม่นบ่ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง แตกบนล่างเลขลับนางฟ้าถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชม แล้วก็ของหลวงพี่ของหลวงพี่แขกบ่เข้าเนาะของอปอยเปตค่ะของอปอยเปตเข้าแบบไม่ต้องกลับ11ค่ะ11ค่ะของอปอยเปตได้มาแล้วรอติดตามชมใครเป็นแฟนคลับอปอยเปตเนาะแล้วก็ของอยอดอยู่ไหนล่ะของอยอดนะของอยอดบุรีรัมย์เนี่ยค่ะของอยอดบุรีรัมย์เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ11แบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับอยอดที่มาดามเว้าตลอดว่าตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นบ่เคยพลาดพ่อแม่พี่น้องมาจริงๆ11เนาะอ่ะจับตามองยังไม่ได้ให้มาเนาะค่ะเนาะของปู่โคราชให้เบิ่งจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างเนาะค่ะไม่เดินต่อเอา8เซียนดังเข้าไป2เซียนก็จะมีอปอยเปตแล้วก็อยอดบุรีรัมย์7เซียนดังเข้าไป3เซียนก็จะมีเลขมีที่มาแล้วก็เลขล็อกจิกแล้วก็เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะดารามาดามบ่เข้าพ่อแม่พี่น้องกิ่งคุณลุนลงมาคือเก่าตามต่อคือเก่าแล้วมาดามกับมักไปทางนี้เนาะต้องกราบขอโทษขอไฟแฟนคลับเนาะค่ะเนาะถ้าไม่เข้าไม่ปังอะแคปหน้าจอของเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อผู้ใดโชคใดมันก็คอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ